การใช้ทฤษฎีวางซ้อนในวงจรไฟฟ้า เราจะใช้ก็ต่อเมื่อในวงจรมีแหล่งจ่ายมากกว่า หนึ่ง ตัว จากรูปตัวอย่างที่ เก้าจุดหนึ่ง เราจะเห็นได้ว่ามี อี หนึ่ง และ อี สอง ทีนี้หลักการใช้ทฤษฎีวางซ้อนเนี่ย เราจะทำการคิดทีละ หนึ่ง แหล่งจ่าย ดูจากรูปที่ เก้าจุดสอง เราจะตัด ตัดแหละ อี สอง ออก เรา อี สอง ออกแล้วทำการลัดวงจร เราจะคิดลูปนี้ เราจะคิดที่ อี หนึ่ง เป็นแหล่งจ่ายก่อน โดยเราจะกำหนดกระแสให้เป็น I ติดแดดหนึ่งที่ ไอ หนึ่ง กระแสที่ไหลผ่าน ไอ สอง ก็เป็น I แดดสอง แล้วก็ I แดดสาม ทีนี้ให้เราหากระแสที่ ไอ หนึ่ง ก่อน ดูจากรูปที่ ไอ หนึ่ง กระแส I แดดหนึ่ง จากรูปวงจรจากกฎของโอห์มว่าไง I เท่ากับ E ส่วน R E ในที่นี้คือ E อะไร E หนึ่ง ทีนี้ R ต้องเป็น R อะไร R รวมของทั้งวงจร เพราะที่ ไอ หนึ่ง เนี่ยเป็นไง มันเป็นกระแสก็เหมือนเป็น ไอ ที เป็น I รวม เพราะฉะนั้น R ตัวนี้ต้องเป็น อาร์ ที จากรูปวงจร ถ้าเราเขียนรูปใหม่ให้ดูง่ายๆ เขียนใหม่ เขียนรูปให้ดูง่ายขึ้น อันนี้เป็น อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง และ อาร์ สาม ที่ลองดู อาร์ หนึ่ง กับ อาร์ สอง ไม่ใช่ อาร์ สอง กับ อาร์ สาม เนี่ยต่ออะไรกันอยู่ ต่อขนานกัน เพราะฉะนั้น อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง เราก็จะได้สมการนี้ รวมกันเสร็จแล้ว อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สอง อาร์ สาม เนี่ยต่อขนานกัน แต่ อาร์ หนึ่ง กับ อาร์ สอง อาร์ สาม เนี่ยต่ออะไรกัน ต่ออนุกรมกัน อาร์ สอง และ อาร์ สาม ที่เป็น อาร์ หนึ่ง เพราะ อาร์ ที เราก็จะหาได้จาก อาร์ หนึ่ง บวกด้วย อาร์ สอง อาร์ สาม ขนานกัน เราเขียนสูตรลัดเข้ามาเลย จะได้คิดเร็วๆ ต่อมาเมื่อเราแทนค่าเสร็จ แทนค่ามาแล้ว แทนค่าไป อี หนึ่ง อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง คิดคำนวณมาเสร็จ เราได้ หนึ่งจุดสามสาม แอมป์ <coughs> ต่อมา เราหา ไอ สอง ที่ ไอ สอง เนี่ย ได้จำได้ ที่เคยเรียนกับอาจารย์เล่ไป สูตรการแบ่งกระแสว่าไง ถ้าต้องการหาค่า ไอ สอง ที่ ไอ สอง เราหาได้จากอะไร กระแสไหลเข้า กระแสไหลเข้าคือ ไอ หนึ่ง ไอ หนึ่ง คูณกับ R ที่อยู่ตรงข้าม R ที่อยู่ตรงข้ามคืออะไร R ที่อยู่ตรงข้าม ไอ สอง คือ R อาร์ สาม เป็น อาร์ สาม ส่วนด้วย R ด้านไหนทั้งสองตัวก็คือ R อะไร อาร์ สอง และ อาร์ สาม อาร์ สอง และ อาร์ สาม บวกกัน <coughs> อันนี้เป็นสูตรตายตัว อ่ะ เอาใหม่ เผื่อไม่เข้าใจ ไอ สอง หาได้จากสูตรสมการก็คือกระแสที่ไหลเข้า เห็นไหม I ไอ หนึ่ง เนี่ยมาไหลเข้ามาแยกออกเป็น ไอ สอง และ ไอ สาม เราให้เอากระแสไหลเข้าเนี่ยเป็นตัวตั้งคือ ไอ หนึ่ง คูณกับ R R ตัวตั้งให้เป็น R ที่อยู่ตรงกันข้ามกับ ไอ สอง ตรงกันข้ามกับ ไอ สอง ก็คือ R อะไร อาร์ สาม ส่วนด้วย R ทั้งสองตัวบวกกันก็คือ อาร์ สอง และ อาร์ สาม บวกกัน อาร์ สอง และ อาร์ สาม บวกกัน อันนี้เป็นสูตรตายตัว เมื่อเราเขียนสมการเสร็จแล้วให้เราแทนค่า แทนค่าเข้ามา I ไอ หนึ่ง เนี่ยเรารู้แล้วเพราะเราหาได้มาแล้ว เราก็แทนค่าเข้ามา คำนวณมาเสร็จเราก็จะได้ค่าของ ไอ สอง เมื่อเราได้ ไอ สอง เสร็จแล้วให้เราหา ไอ สาม ต่อ ที่ ไอ สาม ไอ สาม เนี่ยให้เราใช้กฎของเคอร์ชอฟที่จุดที่จุดนี้ สมมติเป็นที่จุด A จุด A เนี่ยสมการเขียนได้ว่าอะไร ไอ หนึ่ง เท่ากับอะไร ไอ สอง บวกกับ I ไอ สาม ทีนี้ต้องการหาอะไร หา ไอ สาม เพราะฉะนั้นเราหา ไอ สาม เราก็ย้ายอะไร ย้าย ไอ สอง ไปฝั่งนู้น จากบวกก็กลายเป็นลบ เพราะฉะนั้น ไอ สาม จะได้เท่ากับ ไอ หนึ่ง ลบกับ ไอ สอง เราจะได้สมการนี้มา แทนค่าเข้ามาเราก็จะหาค่า ไอ สาม ได้ ทีนี้เราก็จะได้ครบแล้วที่ ไอ หนึ่ง ไอ สอง ไอ สาม อันนี้เราจะเป็นแดดเดียว ก็คือเป็นฝั่งของ E อี หนึ่ง ต่อมาเราจะไปคิดอีกฝั่งหนึ่ง เราจะไปคิดฝั่งของ อี สอง ตอนเราคิดฝั่ง อี สอง เนี่ย ให้เราตัดตัดอะไรออก ตัด อี หนึ่ง ออก แล้วกำหนดกระแสให้ไหลออกมาจากอะไร ไอ สอง ทีนี้ตอนเราคิดอยู่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ย กระแสเราจะได้ไม่งง เราก็เป็นใช้ สอง สอง แดด ทีนี้เหมือนเดิม ไอ สอง เราก็หาได้จากกฎของโอห์มคือ E ส่วน R R ต้องเป็น R แหละ R รวมทั้งหมดของวงจร ทีนี้แทนค่ามาปุ๊บเราก็จะได้ค่าของ ไอ สอง ต่อมา ไอ หนึ่ง ไอ หนึ่ง เหมือนเดิม ไอ หนึ่ง หาได้จากอะไร สมการแรงเอ้ยกระแสที่ไหลเข้าคืออะไร ในนี้ต้องการหา ไอ หนึ่ง กระแสที่ไหลเข้าคือ I ไอ สอง คูณกับ R ที่อยู่ตรงข้ามกับ ไอ หนึ่ง ก็คือ R อะไร R อาร์ สาม ส่วนด้วย R ทั้งสองตัวบวกกัน ก็คือเป็น อาร์ หนึ่ง บวกกับ อาร์ สาม แทนค่ามาเสร็จเราก็จะได้ ไอ หนึ่ง ต่อมา ไอ สาม ก็เหมือนเดิม จากที่จุดจุด A แต่จุด A คืออะไร ไอ สอง ไอ สอง เท่ากับ ไอ หนึ่ง บวก ไอ สาม เลยเลย ไอ สอง เท่ากับ ไอ หนึ่ง บวก ไอ สาม มีใครงงตรงนี้นะ ไม่งงนะ เพราะ ไอ สอง ไอ สอง กระแสมาไหลมาปุ๊บ ทีนี้แยกออกไปเป็น ไอ หนึ่ง กับ ไอ สอง เพราะฉะนั้น ไอ หนึ่ง ต้องบวก ไอ สาม จะได้เท่ากับ ไอ สอง เราต้องการหาค่า ไอ สาม เราก็ย้ายอะไร ไอ หนึ่ง ไป เราก็ได้สมการมาที่ว่า ไอ สาม เท่ากับ ไอ สอง ลบ ไอ หนึ่ง เมื่อเราแทนค่ามา เราก็จะได้ค่ากระแสของ ไอ สาม อ่า ทีนี้ของ ลูป อี สอง เสร็จแล้ว ต่อมา เมื่อเราคิดของค่ากระแสทั้งสองฝั่ง ก็คือ I แดดเดียวกับ I ที่มีสองแดดคือสองฝั่ง เราจะเอามารวมกัน จากรูปโจทย์ของเรา เราต้องการหากระแสที่ไหลผ่าน อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง และ อาร์ สาม ว่ามีกระแสไหลผ่านมีค่าเท่าไหร่บ้าง อ่ะ ทีนี้ดูจากตัวแรก กระแสที่ไหลผ่าน อาร์ หนึ่ง หรือ ไอ หนึ่ง ที่จุดนี้ครั้งแรกที่เราคำนวณมาได้ในฝั่งของแดดเดียว ที่ทางกระแสมาทางนี้ใช่ไหม เป็น แอด เดียว แดดเดียว อีกอันหนึ่งตอนเวลาเราคิดมาจากรูปที่สองที่เป็นสองแดด ก็คือ ไอ สองแดดตัวนี้ เราจะเห็นได้ว่าตอนเรากำหนดมาเนี่ย ทั้ง I ทั้งสองตัวเนี่ย ทิศทางเป็นไง ตรงกันข้ามกัน มาชนกัน ทีนี้เมื่อมาชนกัน เราดูค่าว่ากระแสตัวไหนมีมากกว่ากัน ในที่นี้คืออะไร I แดดเดียวมีค่ามากกว่า เพราะฉะนั้นเราต้องเอาตัวกระแสที่มากกว่าเป็นตัวตั้ง เสร็จแล้ว ไอ หนึ่ง เนี่ย ง่ายๆว่ามันมามากกว่า มันมีกระแสวิ่งมามากกว่า เพราะฉะนั้นมันจะดันฝั่งของ ไอ สอง แดดไป ทีนี้ ไอ สอง แดดเนี่ยมันมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสามแปด เพราะฉะนั้น I แดดเดียวเนี่ยก็จะมีค่าลดลง โดยคิดจากอะไร มันต้านกัน เพราะฉะนั้นต้องเอามาทำการลบกัน พอเสร็จแล้ว กระแสที่ไหลผ่าน ไอ หนึ่ง ทิศทางมาจากอะไร ซ้ายไปขวา มีค่าเท่ากับ ไอ หนึ่ง มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดเก้าห้า แอมป์ อันนี้คือทิศทางจริงๆของวงจรนี้ ไอ หนึ่ง มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดเก้าห้า ต่อมาดูที่ ไอ สอง ไอ สอง ทิศทางฝั่งนี้เป็น ไอ สอง แดด ส่วนทิศทางนี้ที่เข้ามาเป็น I แดดเดียว ทิศทางเป็นไง ตรงกันข้ามกัน ทีนี้ดูฝั่งไหนมีค่ามากกว่ากัน ฝั่งอะไร I สอง แดดมีค่ามากกว่าคือ หนึ่งจุดสาม เพราะฉะนั้นเราต้องเอา ไอ สอง แดดเป็นตัวตั้งก็คือ หนึ่งจุดสาม ลบกับ I แดดเดียวก็คือ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง เพราะฉะนั้น ฝั่งไหนแรงดัน เอ้ย ไม่ใช่ กระแสมากกว่ากัน I สอง แดช เพราะฉะนั้นทิศทางของกระแสต้องมาทางจากขวาไปซ้าย เพราะ I สอง จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า แอมป์ ต่อมาดูที่ ไอ สาม ทั้งสองฝั่ง เราจะสังเกตได้ว่ามันเป็นทิศทางอะไร เป็นทิศทางเดียวกัน I แดชเดียวและ I สอง แดช มันทิศทางเดียวกัน เพราะฉะนั้นกระแสมาทิศทางเดียวกันก็ต้องเป็น เป็นบวก เพราะฉะนั้น I แดชเดียวกับ I สอง แดชเนี่ยบวกกัน ก็จะได้เป็นค่าของ I สาม บวกกันมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดเจ็ดสี่ แอมป์ เสร็จแล้ว การคิดวิธีเชิงซ้อน